ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องถิงตามไหลเฮ้ไหลตามถิงเฮ้เฮ้ยถูกแล้ว เอ๊ะ ทุกคน ทุกคนเห็นชุดลายดอก เห็นผมแบบนี้ เห็นอะไรแบบนี้ เรามาทำอะไรนะ นั่นก็คือวันนี้เราจะมาแต่งหน้าไปเที่ยวสงกรานต์กัน เราไปดูกันเลย เรามาเริ่มกันที่หน้าสดเลยดีกว่า เราไม่มีตัวแปะผมอะทุกคน เราก็เลยมัดผมไปเลย ไม่เป็นไร ไม่ซีเรียส อ่ะ ขั้นตอนแรกเราทาครีมกันแดดไปละ เราใช้ของน้องอเนสซ่าของน้องโดเรมี่ตัวนี้ อ่ะ แล้วต่อไปแล้วเดี๋ยวเราจะทาตัว primer ก่อน primer เราใช้เป็น Intuit ของ Intuit ตัวนี้เลย มาเรามาเริ่มทาตัวนี้ก่อน นะประมาณนี้ ทาเลย ขัดกระจกไปก็ไม่ได้เนาะในการแต่งหน้า อ่า ทา ทา ทาให้ทั่วหน้าเลย ก็เดี๋ยวรอซึมสักแป๊บ แล้วเดี๋ยวเราค่อยไปต่อตัวต่อไป เดี๋ยวรอซึมก่อน พอรอ primer ซึมแล้วเนี่ย ตัวต่อไปที่เราจะใช้ก็จะเป็นของรองพื้นของ Estee Lauder สี หนึ่ง ดับเบิลยู สอง สี Sand ตัวนี้ อ่ะ แล้วก็ปั๊มใส่บนมือก่อน เพราะว่ารองพื้นเนี่ยหนามาก แต่ในเมื่อเราแต่งหน้าสงกรานต์เราก็เราจะทำให้มันหนาก็ไม่ได้เนาะ มา นี่ เราจะปั๊มเนื้อตรงนี้ก่อน นี่ อ่า ต่อไปเอาฟองน้ำเนี่ย โห ยับเยินมาทุกคน เราฟองน้ำเนี่ยเราแปะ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  แล้วก็เอามาลงบนหน้าเลย มันจะได้ไม่หนาเกิน ถ้าเราต้องการความปกปิด เราก็ค่อยๆ ค่อยๆ แท็บไป พอรองพื้นเซตตัวเนี่ย เราก็จะใช้คอนซีลเลอร์ คอนซีลเลอร์เราใช้สองตัว ตัวแรกสำหรับสิวก็จะเป็นตัว บี เค Acne Concealer Pen ตัวนี้ ตัวนี้เลย อืม ตัวอีกตัวหนึ่งจะเป็น Tarte Shape Tape เบอร์นี้เราใช้ ยี่สิบเก้า เอ็น นี่ตัวน้อง Tarte ด้วยความเราหน้าแห้งอ่ะทุกคน เราก็จะใช้ตัวนี้ ตัวนี้หน้าไม่หยืน ไม่ หน้าไม่ตกร่อง เราจะใช้ตัว บี เค เนี่ยมันจะตัวที่หมุนๆอย่างนี้ นี่ อ่า อันนี้เราจะเอามาปกปิดสิว ปกเข้าไป เราต้องการจุดไหน เราก็ปกเข้าไปเลย อ่า แล้วก็รอเซตตัว ระหว่างที่รอคอนซีลเลอร์เซตตัวเนี่ย เราก็จะมาปกปิดใต้ตาแล้ว เพราะว่ามีแพนด้าทุกคน เราจะใช้ตัว Tarte ตัวนี้ที่เราบอกไป ยี่สิบเก้า เอ็น ตัวนี้เป็นตัวที่เราอะหาคอนซีลเลอร์มาหลายครั้งมาก ซึ่งเราหาตัวที่ปกปิดใต้ตา บางตัวก็ตกร่อง บางตัวก็ crack ใต้ตาเป็นขุย แต่พอเรามาเจอ Tarte เนี่ย เอาใต้ตาเราอยู่เลย ไม่ว่าคุณจะแพนด้าแค่ไหน แนะนำตัว Tarte เลยทุกคน ขั้นตอนต่อไปเนี่ยเราจะมาใช้ครีม blush เราใช้ของ Brow It by น้องฉัตร Jelly Eyeshadow and Blusher สี ศูนย์หนึ่ง Apricot ตัวนี้ ก็ทาตรงแก้ม แล้วเราก็จะใช้มือเนี่ยแหละ blend เพราะว่ามือเรามีอุณหภูมิที่สามารถ blend ได้ดีกว่าแปรงดีกว่าตัวที่เราใช้มา blend แก้ม เราจะมาใช้ตัวแป้งฝุ่นเซ็ต ก็คือเราใช้สาสีกระป๋องเขียวเนี่ยทุกคนตัวเนี้ย เห็นไหมเทใส่มือเลยง่ายๆ เทน้องใส่มือ แป้งสาลีเลยเนาะ แล้วก็จะใช้แปรง แปรงที่เราจะใช้ก็เป็นของ โอ ดี บี โอ สีชมพูตัวนี้ อ่ะ แล้วก็จะทับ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  แล้วเราก็ปัดไปเลย ปัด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  พอเราปัดแป้งฝุ่นเสร็จขั้นตอนต่อไปเราจะมาใช้คือของ Brow It ตัวตลับทองเขียนคิ้ว เห็นไหมทุกคน โลโก้มันอาจจะหายนะอ่ะดูด้านหลัง เราชอบมาก เราก็จะมาเริ่มเขียนเลย ถ้าดาเราก็เขียนคิ้วมาแล้วนะ มันอาจจะไม่เท่ากันนะทุกคน แต่ละวันอะเราเขียนคิ้วไม่เคยเท่ากันเลย เพราะคิ้วเราตกด้วย แล้วก็เขียนแบบ ไม่รู้จะแบบสอนเขียนยังไงอะเราเขียนให้เรารอดได้ แต่เราไม่รู้ว่าเราจะสอนยังไง
โอ้
แล้วก็ปัดไปก่อน พอปัดเสร็จปุ๊บ เราจะมาทาตา ตาเนี่ยเราจะใช้สอง palette palette แรกจะเป็นตัว โอ ดี บี โอ ตัวนี้ เราจะมาเริ่มใช้ตัว ตัวที่เป็นหลุมก่อน เพื่อมาเป็น แล้วก็ต้องขอนะ for out ทุกคน เนี่ย for out อ่า เราจะใช้ตัวนี้เพื่อมาทาสีเบตตาก่อน ทาไปเลย พอเราสีเบตตาเสร็จแล้วเนี่ย ตัวต่อไปเราจะเปลี่ยน palette ค่ะทุกคน palette ตัวต่อมาเราจะใช้เป็นของ Dior Backstage ตัวนี้ เราจะใช้เป็นสีชมพูด้านล่างนี้ เอามาทาเปลือกตาต่อ ทาเลย สงกรานต์ก็แล้วไงอะทุกคน ตาเราก็ต้องปุ้ง ทุกคนเห็นสีมันไหม เห็นไหม มันจะวิบวับอยู่ตรงนี้ เห็นไหมทุกคน เออ เนี่ย เนี่ย วิบวับ เล่นแสงดีมาก คราวนี้เราจะมาใช้สีขาวตัวนี้ นี่ตัวนี้ แล้วก็ทาตรงกลางเปลือกตาเลย ชมพูว่าปึ้งแล้ว เจอสีขาวปึ้งกว่าเดิม พอสงกรานต์ก็มีคอนเสิร์ตคอนเสิร์ตใช่ไหม พอเราไปเนี่ย โอ้ศิลปินเห็นเราเลย แบบไม่ใช่เห็นหน้าเรานะ เห็นแสงบนตาเราก่อนเลยอะ พอเราระเบิดหัวตาเสร็จแล้วเนี่ย เราก็จะมาปึ้งอย่างด้านบนอย่างเดียวไม่ได้ใช่ไหมทุกคน เราต้องปึ้งใต้ตาเราด้วย เออ เราจะมาทำ dolly eye ก็คือเราจะใช้ตัวที่เหมือนเขียนคิ้วตัวเนี้ย เห็นไหมทุกคน เราจะตัวเนี้ยเอามาจิ้มกับ palette ของ โอ ดี บี โอ ตัวสีน้ำตาลตัวนี้ เห็นไหม ตัวนี้ แล้วเราก็ทาไปเลย เราจะเขียนทรง dolly eye ก่อนนะ เราก็ทำ dolly eye ไปเลยแต่หลังๆเราก็อยากทำ แต่เราก็ต้องเคาะก่อน ไม่งั้นจะไม่ใช่ dolly แล้วนะทุกคน เนี่ยเราก็ยิ้มนิดนึง อืม เขียนเลย เหมือนใครต่อยมาใช่ไหม เออ <laughs> มันแบบปึ้งด้านบนอย่างเดียวไม่ได้ เราก็ต้องปึ้งด้านล่างด้วย ต่อมาเราจะใช้แปรงอันนี้จริงๆมันเป็นแปรงคอนซีลเลอร์ แต่เราชอบเอามาทา dolly eye มากตัวเนี้ย ตัวเนี้ย ตัวเล็กๆอ่ะ ตัวแรกที่เราจะทาด้านล่างอ่ะ เราต้องมาทาสี dolly eye ก่อน ก็คือเราจะใช้ตัวเดิมที่เป็นหลุมๆตัวเนี้ย เอามาทาใต้ตาก่อน เพื่อทาสี base ตา แต่เราก็ต้องเคาะ palette เนี้ยดีแต่ว่าเราต้องเคาะ พอทาสี base เสร็จแล้วเนี่ย เราก็จะมาใช้ของ Dior เหมือนเดิม กลับมา Dior ค่ะ ที่สุดจบที่ Dior ก็เราจะใช้เป็นตัวสีชมพูตัวนี้ ชมพูตัวเดียวเนี่ย ก็จิ้ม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  เอามาทาที่ dolly ด้านล่าง มันจะปึ้งอยู่ด้านบนอย่างเดียวก็ไม่ได้ เราก็ต้องมาปึ้งด้านล่างด้วย เราจะใช้ตัวคือตัวสีขาวตัวนี้ ของ palette Dior ตัวนี้ตัวนี้เห็นไหมทุกคน ตัวนี้เลย แล้วก็จิ้ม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  เราก็จะมาทาตรงกลางกลางกลาง dolly eye เราก็ไปทำ dolly eye มาอีกข้าง เราไม่รู้ว่าวันนี้เท่ากันไหม แต่ไม่เป็นไร ขั้นตอนต่อมาเราจะมาดัดขนตากันนี่ ตัวนี้ ตึมตึมตึมดัดเลย ดัดไปจ้ะ เราจะบอกว่าที่เราไม่กรีดอายไลเนอร์อะเรากรีดไม่เป็นทุกคน เราไม่ได้เล่นมุกนะ เรากรีดไม่เป็น เราก็เลยไม่กรีด แต่ถ้าใครอยากกรีดกรีดได้เลย ดัดขนตาสองข้างแล้ว เราจะมาใช้มัสคาร่า มัสคาร่าเราใช้เป็นของ Maybelline New York ตัวนี้ เห็นไหมทุกคน Maybelline New York Hyper Curve เราใช้เป็นสี black นะ มันก็ใกล้จะหมดแล้วแหละ เราซื้ออันใหม่มาแล้วก็ไม่ใช้สักที เพราะอันเก่ายังไม่หมด แล้วก็ปาดไปเลย ถ้ากรีดอายไลเนอร์ไปด้วยก็จะเป็นคนแบบตาเฉียวๆตาดูมีเอ๊ะตาเธอจึ้งอะไรนะแสงแวบๆไม่พอตาเธอเฉียวอีกเออพูด พูดแลเหลียวนะในสงกรานต์น่ะไปเล่นน้ำเราไม่ได้น้ำกลับมาแล้วเนี่ยเราได้ผู้กลับมานะเออเล่นน้ำแถมผู้อืมตาเราปึ้งอย่างเดียวก็ไม่ได้ใช่ไหมทุกคนคนไม่มีดั้งอย่างเราเนี่ย
Wow.
มันก็เศร้าเนาะแต่ เราปั้นดั้งได้โดยการ contour จมูกเราจะใช้แปรง contour จมูกก็คือตัวแปรง contour Dolly Eye เหมือนกันที่ทำ Dolly Eye ตัวเนี้ยตัวแบบเนี้ยเห็นไหมทุกคน อ่ะเราจะมาจุ่มตัว palette Dior ที่ตัวสีน้ำตาลด้านล่างนี้ ตัวนี้เห็นไหมก็มาสร้างโครงกันก่อน สร้างไปเลยแล้วก็วาดไปเลย โครงจมูกเออปึ้งทุกคนอย่าตกใจนะเราไม่ได้เอาแบบนี้นะเราไม่ได้เอาแบบนี้นะทุกคนแต่เราสร้างโครงก่อนแล้วเดี๋ยวเราก็ blend ออกไปอย่างเงี้ย ตกใจนะแต่เราเราก็แบบโทษนะเธอจมูกเธอไปโดนอะไรมาหรือเปล่าเดี๋ยวเราจะมาใช้แปรงตัวนี้ blend เข้าไปตัวนี่มันชื่อแปรงแบรนด์อะไรก็ไม่รู้ทุกคนไม่รู้จักแบรนด์ตัวเนี้ยแปรงตัวเนี้ยปูปูอย่างเงี้ย เอามา blend นะ blend เข้าไปค่ะเรา blend อยู่แล้วทุกคนออกไปอย่างนี้เราก็ไม่กล้าออกบ้านกันนะแบบเนี้ยเขียนให้รู้ว่าเขียนแต่ทำยังไงให้ไม่รู้ว่าเธอไปสันดั้งมาหรือเปล่าเปล่างัดดั้งค่ะ เนี่ยเราก็จะใช้ตัวนี้นะมาทาไฮไลท์ตรงจมูกตัวนี้ เราก็จะจิ้มเป็นตัวสีขาวๆของ palette Dior Dior ที่ทุกคนตกใจเมื่อกี้คือ palette Dior นะบอกแล้วจบปึ้งเจ็บปึ้งที่ Dior อ่ะแล้วก็จะใช้ตัวสีขาวเนี่ยมาสร้างเป็น contour ไม่ใช่สิ มาสร้างเป็นเขาเรียกอะไรอะไฮไลท์ตรง contour ใช่เราต้องมาไฮไลท์แล้วก็จิ้มจิ้มจมูกจิ้ม ตาจึ้งจมูกปึ้งไม่พอแก้มเราก็ต้องวาวๆไหมถ้าสองอันนี้มันเด่นอย่างเดียวอะแก้มเราก็ดูแบบ โทษนะเธอมีแก้มไหมเราก็จะใช้ใน palette Dior เนี่ยสีชมพูตัวเนี้ยเอามาปัดแก้มเห็นไหมทุกคนสีนี้แล้วก็ปัดเลย ปัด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 จ้ะปัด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 เนี่ยมันเห็นไหมทุกคน เห็นเป็นเงาเงาไหม มันเล่นแสงมากเราชอบ ปัดไป ทุกอย่างปึ้งแล้วแต่เอ๊ะขาดอะไรไปไหมปากตอนเนี้ยปากแบบสดกว่าปลาในตลาดก็ปากฉันนี่แหละแต่เราจะออกไปอย่างนี้ก็เหมือนป่วยๆไหมทุกคนหน้าทุกอย่างปึ้งแต่ทำไมปากไปอย่างนี้ป่วย นะเราจะมาเริ่มกันที่บำรุงปากก่อนเราจะใช้เป็นของ Dior Lip Gold Dior Lip Gold เราจะมาบำรุงปากก่อนเพราะปากแห้งมากแต่ว่า มัน เราใช้จนมันเป็นอย่างเงี้ยทุกคน เห็นไหมทุกคนเห็นใช่ไหม เราก็เลยมันมันทาปากแบบนี้ไม่ได้แล้วอ่ะเราก็เลยจะใช้แปรงทาปากเป็นของแบรนด์ไอ้เนี่ยเราก็ไม่รู้จักอ่ะเป็น อย่างเงี้ย แล้วก็มาทาเลยที่ปาก ทาเป็นลิปบำรุงของ Dior ดีมากทุกคน เราบำรุงปากเสร็จแล้วเนี่ย เราจะมาใช้ตัว Dior เหมือนกันคือ Dior Addict Addict หรอมันอ่านว่าอะไรอะทุกคนไอตัวเนี้ยลิปแทททูอะสีเนี้ย เห็นไหม เราจะทาไปเลยนะ ทาด้านใน เนี่ยเห็นไหมวาวยัง ปากวาวยังทุกคน แต่ ปากวาวไม่พอจ้า เราจะมาทาตัวสุดท้ายคือลิปกลอสเคลือบปาก เราไม่รู้ว่ามันเรียกลิปอะไรอ่ะ ของ Estée Lauder อ่ะสีชมพูเนี่ย เห็นไหมทุกคน เวลาเรากินอะไรหรือทำอะไรอย่างเงี้ย ปากเราฉ่ำเราจะปึ้งแค่ตาอย่างเดียวไม่ได้ จะปึ้งแค่จมูกแก้มอย่างเดียวไม่ได้ เราต้องปึ้งปากเราด้วย สุดท้ายที่สุด อันนี้ที่สุดแล้วทุกคน เราจะมาทาตัว Dior ตัวเนี้ย เห็นไหมสีขาวๆ ทุกคนเห็นไหมสีขาวๆตัวนี้ แล้วก็มาทาตรงบนปากอ่ะ พอทาตรงนั้นเสร็จปุ๊บเรามาทาคางเราด้วย เสร็จละ แล้วเดี๋ยวเราไปทำผมก่อนแล้วเดี๋ยวเรามาดู finish look ว่าเป็นยังไง ชาดา นี่เราก็ไปทำผมมาแล้วนะ ง่ายๆเลยทุกคน เมื่อกี้หน้ายังสดอยู่เลย แล้วตอนนี้คือ ว้าว พร้อมจะไปเปียกแล้ว พร้อมจะไปเล่นน้ำสงกรานต์แล้ว แล้วก็สุดท้ายนี้นะ ก่อนที่จะไปเล่นน้ำสงกรานต์ฝากทุกคนช่วย support ผู้หญิงคนนี้หน่อยได้ไหมคะ นะคะนะคะนะคะอ่ะแล้วสุดท้ายนี้ฉันจะไปเล่นน้ำสงกรานต์แล้วนะ บ๊ายบาย ขอให้ทุกคนสนุกนะ